คนนี่จะต่อปั๊มในสวนนะคะ จะใช้ปลั๊กนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเลยจัดตัวนี้เข้ามานะคะปักปลั๊กไฟนะคะที่มาตรฐานมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูทุกคนนี่มาตรฐานมอกยังไงนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูท้ายคลิปนะคะ มีมาตรฐานมอกนะคะ เอ็ม ที เอฟ Intertrade นะคะ ทุกคนวัสดุอุปกรณ์นี้คือแข็งแรงทนทานตามมาตรฐานของโรงงานเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะเป็น ไอ พี ยี่สิบ นะคะ ทุกคนและก็รับไฟได้ สิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ และมากสุดถึง สองพันสามร้อยสิบ วัตต์นะคะ ทุกคนแต่ว่าควรจะใช้ตามมาตรฐานดีกว่านะคะ ทุกคนเพราะว่าป้องกันความปลอดภัยนะคะ ทุกคนดูอุปกรณ์นี้ ความแข็งแรงทนทานของแท้แน่นอนสั่งตรงมาจากโรงงานนะคะ และที่ร้านใส่ใจมากเลยทุกคน เพราะว่าความปลอดภัยของเราต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเราต้องการหัวปลั๊กไฟที่เป็นสามหัวอย่างนี้เพื่อความเพื่อจะป้องกันไฟรั่วไฟช็อตใช่ไหมคะ ที่ร้านให้เต้าเสียบมาอย่างนี้ทุกคนเพื่อบ้านไหนไม่มีใช่ไหมคะ นี่แล้วก็เสียบอย่างนี้ครบและสายไฟนี่นะคะ มีความหนานะคะ ทุกคนนี่นะคะ เพื่อความปลอดภัยยิ่งเลยค่ะนี่นะคะ มีสวิตช์ปิดเปิดนี่นะคะ มีสวิตช์ปิดเปิดมีไฟเตือนนะคะ แล้วก็มีม่านป้องกันนิรภัยนะคะ ที่ถ้าเสียบเข้าไม่เข้า คือมันจะเป็นบังคับแบบว่าให้เราเสียบให้ตรงอ่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคน จัดเลยนะคะ จัดเลยค่ะ